สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายวันนี้มาพ้อกับแท็กเตอร์โดมอีกเช่นเคยครับสำหรับผมไม่ต้องเว้าหลายครับงับ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแท็กเตอร์โดม Channel นะครับวันนี้มาไถสวนครับไม่ใช่สวนสิไถนานะครับแต่ว่ามันเป็นนาแปลง ไม่เล็กไม่ใหญ่อะนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มไถนะผมอาจจะไม่ได้บรรยายผมจะตั้งกล้องไว้นะเดี๋ยวผมเก็บไว้นี่ก่อน ขึ้นมาจับดีกว่าคุณผู้ชมมุมนั้นไม่น่าสวยครับ ก็ไถเข้าลึกดีนะ ให้ดูนานไม่ได้มือผมไม่ตรง
มีบาปเส้นผมก็คือแหงปองแกงแกงกะเดงกะเต็งเส้นแมงกะเต็งซ้ำมองกองมองกะเต็งว่าตังเต็งเบงเอ็นเบงตัง